ส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงกันวันนี้นะคะ ที่บ้านลูกค้านะคะสำหรับ Everest Platinum ค่ะ ราคา สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สีเทา เดี๋ยวพามาดูว่ารถคันนี้ทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ Everest Platinum ค่ะ จะมีอะคริลิกคำว่า Platinum นะคะ อยู่บนฝากระโปรงตัวรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าค่ะทำจากโครเมียมนะคะ สีก็จะเป็นสีพรีเมียมของ Platinum เช่นเดียวกันนะคะ กระจังหน้าเป็นทรงรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องหน้านะคะ ที่กระจายกระจายสามารถดูได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดค่ะนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กยางนะคะ ขอบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า สี่สิบห้า ขอบ ยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับตัวแพลตินัมตัวนี้เนาะ ด้านข้างนะคะ เขาจะบ่งบอกถึงความเป็น วี ซิกซ์ ค่ะ เครื่อง สามจุดศูนย์ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะคะสำหรับตัวนี้ ติดตั้งเพิ่มเติมในตัวของบันไดไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นของ Hamer นะคะ เปิดประตูออกเนี่ยบันไดไฟฟ้าเขาก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าปิดเนี่ยก็จะเก็บบันไดเข้าไปอ่าเรียบหรูดูแพงค่ะ ด้านในนะคะ ตัว Everest Platinum เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นปักโลโก้ของคำว่า Platinum นะคะ อยู่ที่ฝั่งคนนั่งข้างฝั่งนู้นเนาะด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นสไตล์เรียบหรูนะคะ แล้วก็จอ สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็จอ ที เอฟ ที ตรงกลางเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวเบาะสามารถปรับได้ สิบ ทิศทางนะคะสำหรับเบาะไฟฟ้าของตัว Everest Platinum นะคะ แล้วก็สามารถปรับร้อนอุ่นนะคะ แล้วก็ปรับแบบเย็นได้ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยน่าจะได้ใช้แค่โหมดเย็นนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ แล้วก็สามารถปรับล็อกระดับคนนั่งนะคะ ได้ถึง สาม บันทึกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะก็จะเป็นอะคริลิกของ Platinum อีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์ด้านท้าย สี่ จุด แล้วก็กล้องท้าย จริงๆ กล้องเนี่ยมีมาให้สำหรับรุ่น Platinum ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันอยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Everest Platinum ค่ะ เปิดรับจองอีกรอบนึงนะคะ ส่งมอบได้หลังพฤศจิกาเป็นต้นไปนะคะ ราคา สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจอย่าลืมโทรมาหาน้องสุนะคะ บ๊ายบาย